โสดค่ะโสด โสด หนุ่มๆคนไหนสนใจ โอเค หนุ่มโสดคนไหนสนใจ
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมโดโด้พ่อล็อกล้อนะครับ เดฟก็คลิปนี้อาจจะมาแปลกนิดนึงนะผมเพราะว่าคือวันนี้ผมมีแผนที่จะมีติดถ่ายวิดีโอภาพด้วยนะครับผมก็คือพี่พี่บอยคนรู้จักนะครับผมให้ไปช่วยนะก็วันนี้ผมก็เลยออกมากลางคืนประมาณประมาณสามทุ่มกว่านะครับผมผมต้องนั่งรถไฟไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศในสถานีรถไฟผมที่ปกติคนเวลานี้คือแม่งแบบเยอะมากยิ่งเป็นวันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์ครับผมคนจะเยอะมากใช่คือตอนนี้คือเนี่ยนับได้เลยสามคนครับผม แมทผมมีนะหน้ากากผมมีสองชั้นก็คือไอเนี่ยปิดแล้วก็อันนี้เก็บไว้โชว์นะครับผมไปพิงนะผมวิ่งวิ่งขึ้นบันไดตะกี้ไม่ทันรถไฟอ่าช่างภาพในเกาหลีเนี่ยคือผมไม่ใช่ช่างภาพนะผมไม่ใช่แบบไอถ่ายวิดีโอมืออาชีพอะไรทั้งสิ้นนะแต่คืออันนี้ผมไปกับพี่นะครับผมผมก็เลยอยากจะถ่ายตอนที่พี่ทำงานเนี่ยเขาทำงานอะไรประมาณไหนนะครับผมแน่นอนครับผมคลิปนี้มันต้องมีผู้หญิงแบบสวยๆขาวๆโอ้โหแน่นอนทุกคนต้องชอบอะเออก็เลยอยากจะถ่ายเก็บไว้ให้ดูนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็รอรถไฟไปไม่ไกลครับผมจากที่ผมอยู่นะผับผับมาเปิดใหม่ที่ผมรู้จักเนี่ยประมาณเกือบสี่ สามสี่ล้านนะครับผมที่อยู่ละแวกใกล้ๆผมเลยนะครับผมผับไทยในเกาหลีนะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะเที่ยวไหมหรือว่ายังไงก็เราติดตามกันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกัน รถไฟมาแล้ว ยังเต็มขบวนเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่าช่วงดึกๆอ่ะตัดเหลือแค่ขบวนสั้นๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในคนจะเยอะป่ะ อันนี้ผมพูดหลังไมค์นะครับผมหลังไมค์ มันจะเสียงมันจะอู้ๆหน่อยนะ โอเค เนี่ยในขบวน โอเคก็เดี๋ยว รอดูอีกสามหยอกนะครับผมที่ผมจะไปนะ สามทุ่ม <sighs> ตอนนี้รถไฟวิ่งแล้วฮะ ไม่ต้องทักทรงผมผมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันตอนลงป้ายนะครับผมประมาณสามหยอก เขียวผมก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว ต้องหาทางลงนะ โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยว อุนจองปุ๊บต้องขึ้นบันไดไปข้างบนออกประตูหนึ่ง ก็ออกไป ประมาณไม่ไกลฮะเดี๋ยวก็ถึงร้านละแต่ว่าตอนนี้ดูคน ดูคน <laughs> ไม่มีคนเลยครับมีข้างหน้าผมคนเดียวพี่ พี่คนเดียวคนเกาหลีนะ นะฮะดูดิ คน คนเดียว <laughs> สองคนกับพี่ข้างหน้านะในร้านเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับผมแล้วพี่เขาเวลาทำงานถ่ายรูปหรือว่าเล่นเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับผมเพราะว่าตอนที่เขาเล่นก็เล่นแบบไอ้นี่เลย <laughs> คือเล่นอ่ะเออแต่พอทำงานจริงๆอ่ะเขาจะประมาณไหนนะพี่บอยนะพี่บอยถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้คลิปน้องก็ฝากแชร์ให้น้องด้วยนะพี่บอยนะครับพี่บอยโอเคเดี๋ยวไปดูกัน บัตร ไป ผมต้องออกประตูหนึ่งนะครับผมออกมามันจะมีหนึ่งและสองนะออกประตูหนึ่งพี่เขาบอกว่าออกประตูหนึ่งพี่บอยบอกเชีย ดูในหยอบครับ ในหยอบคนก็ไม่มีเลย <laughs> สองสามคนเดินปกตินี่มันแค่ประมาณสามทุ่มเนาะอีกอย่างคือมันเป็นวันหยุดด้วยนะครับ อ่าโอ้โหแล้วจะไปหาตรงไหนวะเนี่ย พี่บอยบอกว่า อืม ข้าง ข้าง ข้างสะพานดูสะพานพี่บอยเอ้ย พี่บอย พี่บอยบอกน้อง พี่บอยบอกน้องโคตรดุมากเลย <laughs> ดูดิ ในร้านเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูบางช่วงนะครับผม เออ พี่บอยน่าจะมีกล้องวิดีโออีกตัวที่ให้ถ่ายจริงๆนะ อันนี้คือผมจะเก็บไว้ถ่ายเฉพาะ <laughs> ถ่ายทำคลิป เออ ลงช่องผมนั่นเองนะครับ โอเค หูสวยนะ เอาจริง อ่ะยืนดู เดี๋ยวผมจะยื่นให้ดูบรรยากาศ ดูดิ ข้างหลัง เป็นเมืองหมดเลย แล้วก็มีไฟแสงสี ประมาณนี้นะ เสียอย่างเดียวก็คือมันไม่มีคนครับ ทุกคนคือจะบอกว่า <laughs> ผมเดินผ่านนะผม นี่นี่นี่ข้างหน้ามันจะเป็นประมาณนี้นะ เห็นปะสังเกตตรงที่สะพานนะ มุมกล้อง ถ้ามาฝั่งฝั่ง อ่าฝั่งฝั่งหันหน้าจากลงจากสะพานก็จะเป็นตึกประมาณนี้นะ แคปไปเลยนะครับผมใครที่จะมานะ ไม่ได้แบบมีสปอนเซอร์จากร้านอะไรทั้งสิ้นนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับผม เดี๋ยววิธีขึ้นก็พี่บอยบอกนะผมผมจำไม่ได้วะเนี่ยน่าจะมีช่วงที่ตรงกลางของตึกเลย มันจะมีรูประตูเข้านะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถูกไหมนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ชั้นเจ็ดนะครับผมเราก็กดลิฟต์ขึ้นไปเลยโอเคป่ะ ไปดูกันนะครับ กดชั้นเจ็ดเลย
칠 층 올라갑니다.
เสียงลิฟต์ก็น่ากลัว <laughs> โอเคครับ ถึงแล้ว
칠 층입니다. 문이 열립니다. 내려갑니다.
어디요? 이거 맞아요? 잠깐만요. 이거요.
네, 맞아요.
예. 아, 미, 이거, 예, 감사합니다.
เดี๋ยว <laughs> มา มาอยากอยู่ โอ้ เดี๋ยว ถึงแล้วถึงแล้วดูอัดคลิปอยู่ดูอัดคลิปอยู่
มาแล้ว
นี่เจอแล้วตัว ตัว แล้วก็นี่ครับ ที่วงวงวงเพื่อนใจ ก็เดี๋ยวดูนะครับผมแล้วเจอกัน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูสาวๆที่ร้านเอา RCA เนี่ยนะ ว่าจะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย เป็นไง แจ่มไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากสัมภาษณ์นิดนึง อยากสัมภาษณ์นิดนึง
มาครับเสียงปรบมือครับผ
เดี๋ยวเริ่มจากคนนี้ สวัสดีครับ
ม
สวัสดีครับ
ฟังเพลงเก่าๆไปแล้วนะฮะสำหรับพี่ปูพงษ์สิทธิ์แล้วก็คาราบาวพี่
ชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อบุ๋มค่ะ
เสกนะฮะ
ชื่อบุ๋ม
เอาฟังเพลงใหม่ๆบ้างครับ
อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่บนค่ะ
เกี่ยวกับขอให้ทุกท่านถ้ายังอยู่ด้วยกันก็ขอให้มี
อุบลโอ้มานานหรือยัง
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
เวลาด้วยกันเยอะๆนะครับรักกันมากๆนะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
ฮะ
อยากทราบสถานะว่าโสดหรือเปล่า
จบแล้วกับบทเพลงนี้ฮะ ขอโทษครับ
โสดค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ออกสื่อนะออกสื่อนะ
ออกสื่อนะ
โสด
คนนี้โสดนะครับชื่อ ชื่อบุ๋ม
ใจนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะ
นะคะถามผ่านไลน์ได้ค่ะแต่เบอร์โทรไม่มี
ไป เอาแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เออไปเข้าห้องน้ำก่อน
Mamita buena, ya tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, te agarro. สองชั่วโมงตรงนี้ครับผม U G G D K ตำรวจตามสอบเล่นเยอะ ว่าไงคนโสดว่าไง
โอเคผมก็ ตอนนี้ก็เช้าทีเดียว รุ่งสว่างเลยนะผมก็เป็นการเป็นการ ทำงานที่โอเคนะผมว่านะเที่ยวไปด้วยอะไรประมาณนี้เออ แต่ว่ามัน ไม่ค่อยจะไหวนะครับเพราะว่ามันหักโหมเกินไปนะ นะฮะกลางวันดูดิ นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะผมทิ้งพี่บอยแล้วผมไม่ไหวนะ <laughs> พี่บอยเขาออกงานบ่อยไงเออแล้วผมแบบนานๆผมออกมาทีอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อยู่ยันเช้าเลยก็ต้องรอแบบ คือลูกค้าเขาก็มาเรื่อยๆนะคลิปก็จะประมาณนั้นแหละเออเอาเอาเอางี้ดีกว่า คือคลิปผมก็จะทำให้ให้ดูแค่ประมาณนั้นนะในร้านนะผมก็จะมีบางช่วงที่ได้แบบมีแบบไปสัมพงสัมภาษณ์สาวๆด้วยอะไรประมาณนี้ก็ให้พี่บอยเอาไปสัมภาษณ์นะผมยังไม่กล้าพออะไรประมาณนี้นะผมโอเคก็ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้ออกมาอีกก็คอมเมนต์หรือว่ากดถูกใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ subscribe ให้ผมด้วยนะถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีแบบเรตติ้งดีอะไรมาเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ทำให้อีกนะผมอาจจะไปผับที่มันใหญ่กว่านี้อีกก็ได้นะผมก็ต้องรอดูก็คลิปนี้คงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมพร้อมกับ บรรยากาศยามเช้าประมาณหกโมงนะโอเคก็ขอขอบคุณมากๆนะผมสำหรับดูคลิปนี้จนจบนะก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆให้ผมด้วยข้างล่างนะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย